ผมเทพกระบี่นะครับ วันนี้จะมา สาธิตวิธีการทำสีลายไม้หลายคนยังไม่เข้าใจขั้นตอนที่ถูกต้องว่าต้องทำยังไงรองพื้นยังไง เริ่มต้นยังไงอ่าวันนี้จะเอาวัสดุที่เป็นกระเบื้องยิปซัมหรือเป็น คอนกรีตนะครับ ถ้าเป็นงานประเภทนี้เราจะใช้สีรองพื้นตัวแรกก็คือ สีรองพื้นปูนใหม่ครับเราทาสองรอบครับนี่เป็นชนิดด้านนะครับผม ทาสองรอบแล้วปล่อยทิ้งให้แห้งรอบที่สามเราใช้ น้ำยารองพื้นไตร่าครับ ผสมกับสีรองพื้นชนิดกึ่งเงาครับ หนึ่งขวดต่อหนึ่งถังครับผมคนให้เข้ากันแล้วก็ทาเป็นรอบที่สามจากนั้นก็คือเราใช้ปากกาเคมีครับผมแบ่งเส้นอ่าวันนี้อาจจะเร็วหน่อยนะครับเพราะว่าสอนแบบรวบรัดหน่อย <laughs> แบ่งเส้นตามขนาดที่เราต้องการว่าเส้นเล็กเส้นใหญ่ไม้ขนาดไหนส่วนสีแนะนำจะมีอยู่ สามสีครับโทนหลักๆครับผมก็มีสีเหลืองครับนี่ครับสีเหลือง สีขาว แล้วก็สีดำครับผมให้สังเกตตรงสติกเกอร์นะครับผม สามตัวนี้คือเหลืองกับขาวที่ใช้ผสมกันทำเป็นสีไม้อ่อน ส่วนตัวนี้ทำเป็นตาไม้ส่วนน้ำตาลจะมีสองแบบครับผมก็มีน้ำตาลเข้มนะครับสังเกตดูจะเป็นสีเข้มๆครับ อันนี้ตัวนี้ออกน้ำตาลแดงครับน้ำตาลเข้มจะ สองพันห้าร้อย บาทน้ำตาลแดง สามพัน ส่วนตัวนี้ก็ปลูกละ หนึ่งพันสองร้อย บาทสำหรับผู้สั่งสีเริ่มทำใหม่แล้วก็มีคู่มือการใช้ติดไปให้ด้วยนะครับผมสามารถเปิดอ่านได้ อ่าเรามาดูการทาสีกันครับผมคราวนี้ สีที่เราทำออกมาก็จะแบ่งเป็นได้สามสีครับสีเหลืองเกิดจากขาวกับเหลืองผสมกัน อ่าเราชอบขาวเยอะเราก็ใส่เยอะ ชอบเหลืองเยอะก็ใส่เหลืองเยอะมันจะออกตามที่เราต้องการ ตัวที่สองก็คือสีสีเนื้อไม้ครับที่เป็นสีน้ำตาลหลักคือตัวนี้ครับผม ตัวนี้คือสีดำที่ทำตาไม้ใช้น้ำมันสนนะครับเป็นส่วนผสม ต้องการให้เข้มให้ จางยังไงเราก็ใส่น้ำมันเยอะน้อยตามต้องการถ้าใส่เยอะก็จะจาง มีความโปร่งแสง อ่ามาดูแปรง จะมี สีที่แตกต่างกันคือขนาดคือเหมาะกับสีครับอย่างสีเหลืองเราใช้น้อยเราใช้แปรงเล็ก สีดำก็มีเยอะหน่อยแปรงประมาณนิ้วครึ่งส่วนน้ำตาลใช้เยอะก็แปรงขนาดใหญ่ขึ้นครับ อ่ามาดูการทำลายไม้แบบแรกกันครับผมอ่า ใช้น้ำมันสนเจือจางก่อน อันนี้จะเป็นทำให้ดูแบบเร็วๆนะครับผมดูให้ดีนะครับผม อ่าก่อนอื่นเราลงสีเหลืองก่อน อ่าเราชอบให้มีไม้อ่อนอยู่ตรงมุมนี้แหละเราก็ลงไปเลยครับ ไม่ต้องกลัวผิดกลัวถูกเพราะมันไม่ผิดอยู่แล้ว ทายังไงมันก็เป็นลายไม้ครับ อ่าตามด้วยสีน้ำตาล อ่าสีน้ำตาล น้ำตาลครับผสมแล้วก็ลากไปเลยครับผมไม่ต้องสนใจ ทาให้ทั่ว สำคัญตรงบริเวณที่มันอยู่ใกล้สีเหลืองครับผมให้ลากให้มันชนสีเหลืองแล้วก็ลากครั้งเดียวครับผมไม่ต้องซ้ำนะครับเพราะมันจะเน่า เหลืองกับน้ำตาลไม่ค่อยถูกกัน รอบสุดท้ายเราลากยาวนะครับผมลากยาว อ่า นี่จะสอนการทำวงปีแบบที่หนึ่งครับผมอ่า แบบที่หนึ่งก็คือเราขีดเป็นวงไว้ครับ อ่านี่ครับวงปี ขีดระยะพอสวยที่เรา ต้องการอ่าต้องการประมาณนี้แหละสมมติอ่า นี่คือวงปี นี่คือแบบที่หนึ่งนะครับอ่า อ่า ใช้แปรงสีน้ำตาล ลูบนะครับลูบตรงระหว่างสีน้ำตาลช่องนี้ครับ ช่องระหว่างสีดำสองเส้นครับ ลูบตรงกลางครับผมลูบตรงกลางอย่างนี้ แล้วก็ลูบอย่างนี้แล้วก็โค้งมา อ่าลูบอีกครับตามช่องนี้ ก็โค้งมา อย่างนี้ก็เหมือนกันครับผม เสริมนิดหนึ่งได้ ครับผม สามารถสามารถเพิ่มเติมได้นะครับผมเวลาสีที่มันยังไม่แห้ง เพิ่มเติมได้เรื่อยๆถ่ายมุมนี้ก็ดีนะครับ มาดูบางมุมอาจจะไม่เหมือนกัน นี่ครับวงปีแบบที่หนึ่ง อ่าวงปีแบบที่สองก็คือจุดโฟกัสให้ตรงกลางครับเออเราชอบอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ หรือจะเป็นอย่างนี้ก็ได้อ่าตรงนี้ก็ได้ เราจะเริ่มใช้แปรงนี้ครับอ่ะเบอร์นี้ก็ได้ แปรงที่เหมาะสม แปรงเราจะแตะลงตรงกลางระหว่างสองสีคือดำกับน้ำตาลครับผม นะครับครึ่งต่อครึ่งครับอ่าโค้งอย่างนี้ครับ อ่าหนึ่งรอบ แล้วก็เหมือนเดิมครับ สองรอบ ตามเราต้องการเราจะต้องการกี่รอบก็ช่าง คือมันไม่มีผิดครับผม ถ้าลายแรกเป็นรูปทรงไหน ลายที่สองที่ซ้อนออกมาก็จะเป็นรูปทรงเดิมครับผม อ่าเรามาเก็บลายช่วงข้างครับให้มันต่อกันตรงนี้วิธีเก็บลายก็คือลูบไปตามลายปีของวงแรกที่มัน โค้งยังไงก็โค้งมาอย่างนี้ครับให้มันเป็น ไม่ให้มันขัดกัน โอเคครับ เดี๋ยวนะครับผมมาดูช่องทางการติดต่อก่อนนะครับผม สำหรับผู้มีข้อสงสัยหรือต้องการติดต่อว่าจ้างงานให้ติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ห้า สี่ ห้า หก หนึ่ง เจ็ด ครับ รับทำทั่วประเทศนะครับผม ไอ ดี ไลน์ ครับผมที่ Facebook เทพกระบี่ลี้กินแซบแล้วก็ฝากติดตามด้วยครับ เข้าไปใน YouTube พิมพ์สีเขียนลายไม้ไตร่านะครับผมฝากกดถูกใจด้วยครับผม ครับขอบคุณครับผม